กระทรวงคมนาคมเตรียมมาตรการรองรับประชาชนที่จะทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ โดยคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับมากที่สุดในวันที่ 17 เมษายนนี้ค่ะ บริษัทขนส่งจำกัดคาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนาประมาณ 170,000 คน และจะเดินทางกลับหนาแน่นที่สุดในวันที่ 17 เมษายนนี้ประมาณ 200,000 คน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.จะจัดรถมารับส่งประชาชนระหว่างวันที่ 16-18 เมษายน โดยเฉพาะเส้นทางที่เชื่อมต่อสถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักร ตลิ่งชัน เอกมัย และหัวลำโพงใน 37 เส้นทาง พร้อมกันนี้ได้จัดรถ Airport Bus วันละ 10 คัน ในเส้นทางท่าอากาศยาน ดอนเมือง BTS จตุจักร และท่าอากาศยานดอนเมือง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมความพร้อมรับมือการเดินทางกลับของประชาชน โดยได้เพิ่มขบวนรถเสริมในวันที่ 16-18 เมษายนรวม 15 ขบวน จากเดิมที่ให้บริการปกติวันละ 244 ขบวน กระทรวงคมนาคมสรุปตัวเลขการให้บริการขนส่งสาธารณะช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 8-13 เมษายน พบว่ามีประชาชนใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทกว่า 11 ล้านคน ซึ่งต่ำกว่าประมาณการ9%ค่ะ